วันนี้มาชมสวนมะม่วงแล้วก็มะยมชิดนะคะ ของเพื่อนแม่ดู ดกมาก
เลือกเลือกเลือกลูกแดงๆจัดๆแต่ว่า
เออ เปิดไว้
วันนี้พามาชมสวนชมพู่นะคะ เยอะมาก นี่เดี๋ยวเราไปดู จะไปเก็บมะปรางกัน วันนี้แม่พามา
ไปไหนอะเขาไปไหนกัน
บ้านเพื่อน
ไปไหน เมื่อกี้เขาเดินไปทางไหน
ไม่รู้ ทางนู้นต่อ นี่มีทั้งมะม่วงแล้วก็มะปรางนะคะ
อยู่ไหนเนี่ยเจ้าของเนี่ย เอา พี่ก็ดู
บ้านยังไม่เสร็จต้อง
เออ
รองบประมาณก่อน
เออค่อยๆทำไป
ไปทำเรื่อย
ไม่เป็นไร
มะม่วงดก
มีมะนาวกินไหม
มะนาว มะนาวพอมีอยู่ นิดหน่อย
โน่นพ่อขึ้นจากป่าแล้วนะ
ไหน
ขึ้นจากตรงนี้
อ๋อ
ไปดู
โอ้ดูดูสมกับเป็น
เป็นปลาขาว
เนี่ย
อืม
บ้านดูน้าเขาขายผักขายอะไรดูเขาทำใส่อย่างนี้ไว้แล้วก็
อืม
เฮ้ยอันนี้มันขึ้นเอง
ไปเก็บ
อันนี้ผมไม่ได้ไปขาย
อ๋อเพิ่งมาตก
ผักผมจะปลูกทางนู้นพวกถั่วมะเขือจะอยู่โซนนู้น
อืม อืม
อันนี้ปลาอะไร ปลาขาว
ปลา ปลาอะไรนะปลาขาวปลาปลาขาวเหรอ
อ๋อ
โอ้เออใช่ใช่
ปลาขาวหรือปลาไอ้ปลาสร้อยปลาสร้อย
อ๋อที่น้า น้าอะไรนะน้าป้อมเขาถามว่าปลาอะไรที่มันคล้ายๆปลาตะเพียนเราก็นึกไม่ออกปลาสร้อย
อ่ะ ไม่ไม่มัน
ไม่งามอ่ะอ๋อ อืม นี่ข้างบน ถ่ายตรงนั้นนั่นนั่นไปถ่ายตรงกลางต้นมันนั่นน่ะมองเห็นที่เขา
อืม ลูกดก
โอ้มันไม่สวยเลย มะม่วง
ฮะ
มะม่วงมันไม่สวยเลย อ๋อ จะไปกินก็ได้อยู่ เอาให้มันดูหน่อยดูว่า
เยอะ
แกะให้ดูหน่อย
เนี่ยทางนี้มันจะลูก
ไหน
กว่าตรงนี้
ชื่อ
ต้องแบบเหลืองๆถึงจะกินได้
ของแม่เด็ดไม่ไม่เหลือง นี่ นี่อย่างเงี้ย
เนี่ยทางนี้ทางนี้จะใหญ่กว่าเนี่ยเนี่ยทางนี้จะสุก
โอ้นี่นี่
อืม
กว่าเนี่ย
อย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
ลูกใหญ่
เนี่ยเนี่ยทางนี้เนี่ย
ยูทูบเบอร์ไปไหนก็ถ่าย ไปกันก็ไม่ยากนะ
นี่ ต้องดูแบบลูกใหญ่ๆเหลืองๆนะคะ
ขึ้นขึ้น โหเยอะขนาดนี้
มีให้เลือกเยอะเลย
ผมปีนอยู่สามวันแล้ว
เนี่ยต้นเนี้ยเหรอ
กระตุนก็ประตูเบส
โอ้
เออไม่ได้เลย
นักตกเบ็ด
นี่ก็น่าจะประมาณโลครึ่ง
เออนะ
กินดี
ดูชมพู่
เห็นเห็นรถ
หวานแล้วไง
อืม
ไปจังไดมาจังไดมาตามถนน
นอน มาตามถนน
เอาเลย
มาตามทาง
มาตามถนน
สุดคือวันนี้
ว่า <laughs> ชอบที่สุดคือวันนี้เหรอ
วันนี้ว่างใช่ไหม
เออชอบที่สุดคือวันนี้แหละ
วันนี้คือว่างใช่ไหม
หาดูไอ้ลูกสุกอะ
เออ
ไปลองชิมดู
อยากให้ลืมบ่อยๆอย่างเงี้ย
เอา เอาหน่อยเดียวพอนั่นนะ
หืม
ฮะ
ไม่ลอง
อยากให้ลืมบ่อยๆอย่างเงี้ย
อยากให้ลืมบ่อย
มันมีไม่เยอะ
แสดงว่าเขาไปฝุ่นกันดีกว่าบ้านพร
ปิดบ้านเบิด
ไปโบโยโบโย
บ่อยู่จักคนอยู่แต่ย่ายมั้ง
ๆอยู่แต่ยาย
สามสี่คนหันบ่อยู่จักคน
อยู่แต่ยายคนเดียว
เนี่ยถ้าสีเนี่ย
คนรถไอ้นี่น
เอาถุงใส่
ขนาดพวงเดียวกันนะ
อ๋อใช่
คนโตหรือคนเล็กเนี่ยนะ
โอ้โห หาคนกลาง
คนกลางมีกี่คนนะ
มีกี่คนสาม
มีสามคน
สามนะ
สามสาว
แม่สี่สาวกับแม่
อันนี้คนกลางแล้วคนเล็กอยู่ไหน
เนี่ยคนเนี้ยที่มาทำปลาให้พี่อ่ะ
ห่อที่มันนอกห่อนะ
แต่ก็อันเก่าอยู่ไหน
อาจจะไปรู้พ่อเหรอ
ลูกสาวก็ดีนะฮักดีเบิดทุกคน
อืม
นี่แนวอยู่ได้เงินลูกนี่แนว
มื้อนี้ถูกใจขอบคุณพระเจ้าโอ้พระเจ้าเอ็นดูตัวนี้วะ
พระเจ้าเห็น
พระเจ้าสงสารเฮาตัวนี้วะ
พระเจ้าฮักเลย
คันแม่นอยู่กับบ้านเลย
ตัดแต่งให้มันอันนั้นโหลดโหลดมันคล้ายๆโหลดมันลง เนี่ยมันวายมันจะวายแล้ว
นี่สวนนี้มีเยอะเลยนะคะ ดูมะนาวดกมาก
รถก็บ่ว่าง
ลูกมันเนี่ย เต็ม
เชอรี่เหรอ
เนี่ยเชอรี่ นกมันชอบกิน เต็มเลย
อืม ลองชิมดูค่ะ <laughs> ไม่เคยกิน
เออลองเลยลองเลย ลองเลยจะอมอมเปรี้ยวหวานบางคนบอกอร่อยอ่ะ
นี่
ลองดูขนาดนกมันยังกินเลยนะ เต็มเลยมันจะออกเรื่อยออกตลอด
บ้านบรรยากาศแบบติดคลองนะคะ มีหลายหลังเลยอยู่ตรงนี้
โอ้ยสาดไปเยอะนะเนี่ยเนาะ
น้ำมันท่วมฝนตก ตกขังน้ำท่วม เรื่องของสมมาตรเกิดนี่มันผมยังไม่มีโครงการที่จะทำ
วันนี้มาเดิน เที่ยวสวนของเพื่อนแม่นะคะ ก็จะแบบ
เนี่ยมะพร้าว
บรรยากาศดีมาก
ปลูกห้าปีหกปีแล้ว
ดูร่มรื่นเขาปลูกหลายอย่างเลยค่ะ
ปีแล้ว
มะพร้าวก็มี มีถั่วฝักยาวแล้วก็มีมะนาว
พี่ปลูกข้าวมาสามสิบปียังไม่เคยได้กินข้าวเลย
กินได้กินบางที่ก็ธาตุอาหารยังไม่พอ
แต่ปีเนี้ยปีเนี้ยจะเอาใหม่จะพยายามปลูกให้มันได้
ต้องให้อาหารเสริม
เพราะว่าจะลองจะเอาขี้วัวมา
เดินไปข้างนี้ไป
ไม่ใช่แบบนี้
ไปเดินข้าง มันมันยังไม่ได้
มะม่วง
เราไล่ชาวสวนเราต้องได้อยู่แล้วไม่
ดูไร่ข้าวโพดนะคะกำลังงามเลย
สามสี่ปีมันจะมีภาพดิน
พี่ว่านะ พี่ถึงว่าพี่ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าให้กลับมาอยู่บ้านนะ
ดินมันจะแตก
ถ้าให้พี่ซื้อที่อยู่พัทยาพี่ก็ได้แค่เท่าไหร่อะ
แค่บ้านหลังเดียวที่แค่
แค่บ้านหลังเดียวไม่มีบริเวณ
ไม่มีบริเวณสูดอากาศหายใจหรอก
ก็เลย อ๋ออันนี้ทำเป็นแบบนี้ก็
คือบ้านนอกเราชอบอะไรเราปลูกไปปลูกไปสามสี่ปีก็หมด
ลูกชายไปต่อเดินได้ใช่ไหม
นี่พามาเดินชมสวน
อ๋อ
นี่ปล่อยลูกนี่
นะคะดูมีที่นี่เขาปลูกหลายอย่างเลยค่ะ
แต่นี้เดี๋ยวก็จะวิทย์แล้ว
เยอะมาก
อืม
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ป่านเนี้ยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นไหม
อืม
เป็นสูงคิดว่าเป็นข้าวโพดที่เขาไปต้มข้าวโพด
ข้าวโพดถ้าต้มขนาดนี้ไม่ทันขายไม่ทัน
ข้าวโพดหวาน
ขายไม่ทันผมเคยปลูกหมดนี่นะปีนั้นน่ะ เราไปขายมันได้น้อย
อ๋อ
แล้วเราเสียเวลาไปขายอีกเสียค่าน้ำมันค่าเอาไปขาย ขายไม่ทันขายถูกๆเลยไม่คุ้ม
อ๋อ
อย่างนี้ดีกว่า
อ่ะอันนี้พันธุ์อะไรข้าวโพดเนี่ย
อ่า อ่าพันเก้าเก้าเจ็ดเก้าดีครับดีครับผม
เดี๋ยวถ้าปีหน้าพี่จะปลูกแบบนั้นจะมาถามพันธุ์
ปลูกเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม
อ่าแบบแบบพอเราเอา
ห้าโลมันก็มีแบ่งขายห้าโลนี่ก็ปลูกได้ตั้งสองไร่กว่า
ข้าวออก เหรอเออจะลองปลูกดู
เดี๋ยวใช้สอง
ของเราติดไม่กี่ต้นหนึ่งเนาะบ้านเรา
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเขาห่อเราไม่ห่อไม่ได้ห่อ
อืม
ซื้ออันนี้แพงไหมเนี่ย
อ่าร้อยละร้อยสี่สิบ
ร้อยละร้อยสี่สิบ
เราจะเอาตัวนั้น
อืม
ดกมาก
อืม น้ำดอกไม้
รุ่นเดียวกันนะ
ถ้าไม่ห่อมันก็
ถ้าไม่ห่อก็ใช่ใช่
เป็นแมงปุ๊บนี่ถึง ในเลยใช่ไหม
นู่นตัวนั้นทำลายอันนี้ก็น่าจะประมาณเดือนหน้าเขาเก็บประมาณสองร้อยกว่าลูก
อืม
เราจะห่อเป็นรุ่นไป ในรุ่นรุ่นนี้ แล้วก็จะมีรุ่นนี้และแล้วก็จะมีรุ่นไม่มีหางมันหลายรุ่นมันลูกไม่เท่ากันเราก็ต้องห่อ
อืม
ไซส์ที่มันออกพร้อมกันมันจะแก่พร้อมกัน
มัน สามลูกโลหรือสี่ลูกโล
สองลูก
สองลูกโล
ถ้ารุ่นนี้สองลูกโล
โอ้
โลขีดนะ บางทีก็ประมาณโลขีดถ้าถ้าไซส์นี้นะ
อืม
ไซส์นี้ถ้ามันเต็มที่ของมัน โอเคผ่าน ผ่านออย ออยอะ กระเทยกินไหมกินเปรี้ยวไหม เก็บไปกินนะ
มีที่บ้านมีเหมือนกันค่ะ
ไม่ไม่
ไปบ้านที่บ้านมีนะ
อืม
แต่ต้องตัดทิ้งอยู่แล้วก็กระเทย ว่าไงแล้วเขียวเอง
ที่บ้านมีเยอะแต่ออกแค่ไม่กี่ต้น
เขาทำสาวมันอยู่มันต้นหลายสิบปี
ต้องทำขาวแต่งขาวแต่งแต่งออกเยอะหน่อย
อืม พอแต่งสาวแล้วปีหน้าแล้วน่าจะได้ผล
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเราไม่ให้เราไปเกี่ยวดู